สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks เรามาที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี กับภารกิจน้ำในพื้นที่ที่มีการใช้งานสูงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะดูแลระบบน้ำให้สะอาด และปลอดภัยได้อย่างไร ติดตามได้เลยครับ เมื่อทีมงานสำรวจหน้างานบ้านพักแห่งนี้ ซึ่งใช้น้ำบาดาลเป็นหลัก เราพบปัญหาน้ำมีตะกรันเกาะตามท่อ มีสีขุ่น และส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ แม้จะเป็นพื้นที่ที่มีโรงงานอยู่ด้วย แต่โจทย์ของเราคือ การติดตั้งระบบกรองน้ำเฉพาะโซนบ้านพักอาศัย เพื่อให้เจ้าของบ้านได้น้ำสะอาด ปลอดภัย ไร้กลิ่นครับ สำหรับการติดตั้งระบบกรองน้ำในบ้านพักอาศัยแห่งนี้ PremiumDrinks ได้ออกแบบระบบ 3 ถัง เพื่อจัดการกับปัญหาน้ำบาดาลที่มีความซับซ้อนอย่างตรงจุด เราเลือกใช้ถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 3 ถังแยกกัน โดยถังแรกบรรจุสารกรองแมงกานีส ทำหน้าที่ขจัดความขุ่น สี และสนิมเหล็กทั้งหมด ถังที่ 2 บรรจุคาร์บอน ซึ่งเป็นตัวกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างหมดจด และถังที่ 3 คือเรซินที่ช่วยดักจับหินปูน ซึ่งเป็นสาเหตุของคราบตะกรันตามท่อและสุขภัณฑ์ การแยกสารกรองทำให้ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกขั้นตอน นอกจากนี้เรายังติดตั้งระบบเกลือสำหรับล้างสารกรองเรซินและเกจวัดแรงดัน 150 psi เพื่อให้เจ้าของบ้านดูแลระบบได้ง่าย และมั่นใจในคุณภาพน้ำที่สะอาดปลอดภัย หลังจากติดตั้งเสร็จสิ้นแล้ว ขั้นตอนสำคัญคือการตรวจสอบคุณภาพน้ำ ผมขอเชิญพบกับคุณเอ็ม PremiumDrinks ที่จะอธิบายการทดสอบ และผลลัพธ์ของน้ำสะอาดให้เห็นกันชัดๆครับ
เดี๋ยวจะ test ระบบน้ำนะครับ test ค่าน้ำให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำเก่าจากในถังเก็บน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเทียบระหว่างน้ำที่ผ่านระบบกรองกับยังไม่ได้กรองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำจากการล้างระบบกรองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับมา test ด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำที่ยังไม่ได้ผ่านระบบกรองนะครับ ส่วนน้ำที่กรองจะเป็นด้านขวานะครับ น้ำยาที่เราหยดจะเป็นน้ำยา test hardness นะครับ เป็นน้ำยา test ความกระด้างในน้ำแล้วก็หินปูนในน้ำนะครับ เมื่อเราหยดน้ำยาลงไปนะครับ มันก็จะเป็นสีตามค่าที่อ่านนะครับ ถ้าเป็นตัวโทนสีม่วง สีแดง หรือว่าโทนสีส้ม น้ำก็จะมีพวกคราบตะกันแล้วก็คราบหินปูนเกาะตามสุขภัณฑ์นะครับ แต่ถ้าเป็นโทนสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีคราบตะกันแล้วก็คราบหินปูนเกาะนะครับ
สุดท้ายนี้ PremiumDrinks ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราดูแลครับ หากคุณสนใจระบบน้ำแบบครบวงจร เรายินดีให้คำปรึกษาฟรี อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ แล้วพบกันใหม่ครับ